แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสายสินิพา คุณสายฟรี วี แปด และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ครับนะกลับมาคลิป Vanguard Zero อีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าต้นเดือนครับมาใหม่ deck ก็มาอย่างรัวๆนะครับ แต่ใครที่สำหรับใครรอดู battle นะครับของชุดนี้นะครับของของตู้รอบนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า รอนิดนึงนะครับ เปิดไม่ได้อะไรเลยนะก็พอมันพอได้ถูๆไถๆแต่เรียกได้ว่าถ้าจะมาเป็น deck แบบเต็มๆต้องรอนิดนึงนะครับคือนั่นแหละมันจะดูแล้วมันก็ไม่ได้เต็มสูบอะไรกันขนาดนั้นมีแค่ใบใหม่นิดๆหน่อยๆเองแล้วก็ยังไม่ได้ จี อาร์ สักใบเลยโอเควันนี้ขอเริ่ม clan แรกก่อนเลยครับจริงๆน่าจะน้องๆหลายๆคนน่าจะแบบเอ้ยชอบ clan นี้แล้วก็เป็นของเสริมอยู่กับ Gold Paladin นะครับ อ่ะมาดูกันครับอย่างเร็วๆครับจริงๆมันมีสิ่งที่เปลี่ยนนิดนึงแล้วเราบอกเลยว่าจริงๆ clan Gold Paladin ไม่ออกครั้งนี้ครั้งแรกนะมันออกก่อนหน้านี้ไปดูในคลิปเก่าๆเราได้ครับแล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยเราก็จะบอกว่าเราก็จัดแบบเวอร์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 วังๆในไปด้วยนิดนึงคือของมันจะเยอะแบบเยอะเวอร์ไปนิดนึงด้วยนะครับอ่ะมาดูของก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปดูกันนะครับตัวเริ่มมันให้มาฟรีอยู่แล้วเป็นตัวเริ่มตัวใหม่ถามว่าทำไมถึงมาใช้ตัวเริ่มตัวนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้าตัวเริ่มตัวนี้มันค่อนข้างจะดีเลยแหละแล้วมันก็ support การเล่นของกุ้งกิงได้ดีมากคือมันมีตัวเล่นแน่ๆนะครับแล้วก็ได้ตัวหมอฟรีโดดฟรีอะไรอย่างนี้ต่อมาครับก็เป็น พี จี เป็น พี จี โดดคือพอเราแบบตัวเริ่มเราอะสนองต่อการโดดจาก deck แล้ว พี จี เราอะมันก็สนองต่อการโดดจาก deck ได้ครับถ้าใน turn นั้นมันลงมามันติดอยู่ไหนอะแล้วก็เตะเกรดหนึ่งกลับปุ๊บเตะหนึ่งสูงกว่ากลับมันก็ดีด พี จี ขึ้นมือได้ทำให้มือเรามี พี จี ใช้ได้ตลอดเวลาแต่วงเล็บครับน่าจะเห็นกันแล้วว่าตัว พี จี เป็น Triple Rare ถ้าใครรู้สึกว่า พี่ครับ พี จี รุนแรงไปหมายถึงว่าค่าค่าค่าในการจะ craft มันขึ้นมารุนแรงไปเราสามารถใส่เนี่ยหนึ่งและเป็น พี จี หงาย dam สามใบก็ได้นะคือใส่มันหลักๆอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าในการ์ดจริงอ่ะเขาก็จะใส่กันอย่างนี้คือ พี จี ติดชื่อจะใส่แค่ไอ้ พี จี ติดเทคจะใส่แค่ใบเดียวและ พี จี หงาย dam จะใส่ไว้สามใบเผื่อใช้ได้แค่นั้นเองนะครับเผื่อได้ใช้แต่ทีเนี้ยใครจะจัดอย่างนั้นหรือจัดอย่างนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ละกันอันนี้ก็คือแอตโตไม่ได้ fix แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีเยอะแล้วชอบแบบชอบ deck โดดอยู่แล้วอ่ะจริงๆ deck full โดดอ่ะควรจะใส่ประมาณนี้นะครับแต่ก็ไปลองวัดกันเอาเองครับบางคนบอกเฮ้ยพี่ dam มันน้อยมากเลยทำอะไรไม่ค่อยได้เลยตัวหงาย dam ก็น้อยอาจจะใส่เป็นหงาย dam สามเหมือนเดิมก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆที่ของ Van Zero เกณฑ์หนึ่งมันโดน fix ให้เหลือน้อยลงไปด้วยถ้าการจริงอ่ะมันจะได้แบบสิบสี่ สิบห้าใบแล้วอย่างเงี้ยมันเหลือสิบสาม สิบสาม สิบสามก็เลยน้อยลง ตัวต่อมาครับตัวนี้ ตัวนี้มันมีเทคบอกว่าเมื่อ unite เนี่ย แล้วเมื่อมันจบการต่อสู้ที่มันตีเนี่ยเอาเข้า soul เอาหรือตีหรือ boost เอามันเข้า soul แล้วก็จั่วใบนี้เป็นใบเปลี่ยนมือคือเอาง่ายๆครับตัวเริ่มไปโดดสมมติไปโดดเจอตัวนี้ตีเสร็จปุ๊บก็ได้มือก็สุดท้ายขึ้นมืออยู่ดีนะครับแต่ว่า deck มันจะไปไวนะเล่นตัวนี้ทิ้งไตสี่ครับแล้วก็ลงมาหมาโดดลงมาจากกองนะครับเจนติด gen break หนึ่งจั่วนะครับใบหนึ่งและต่อมาเกรดสองเกรดสองเป็นที่ที่ manage ยากที่สุดในเกมนี้ก็ว่าได้แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นตัวโดดครับก็จะเอาตัวเก่าก่อนตัวเก่าคือต้องมีรับ boost ครับหลักๆ clan นี้มีรับ boost เยอะที่สุดได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะว่าอย่างที่เราเคยพูดไปแล้วว่ารับ boost ไม่ว่าจะรอยอนโกชาโดอ่าอ่าแองเจิลอะไรพวกเนี้ยที่มันรับ boost ที่สามารถกระโดดตัวมาตีต่อได้มันจะเก่งเสมอเวลาที่แบบอยู่ช่วงปลายๆเกมก็เลยใส่ไว้เยอะเลยแล้วก็จะมีของเก่าตัวหนึ่งก็คือไอตัวหมากระโดดกระโดดต่อนี่แหละนะครับแต่ที่แล้วก็มีไอ้นี่อ่ะอีกตัวหนึ่งลงมาถ้า van ติดชื่อกุ้งกิ้งเขาหนึ่ง soul หนึ่งแล้วก็อ่า call การ์ดเปิดการ์ดสามใบ call หนึ่งใบและบวกสองพันให้ตัวมันเองด้วยคือตัวเนี้ยมันเอามาไว้แบบเรียกเพื่อนเฉยๆตัวใหม่จริงจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเก่านะเพราะจริงๆไอตัว Holy Holy Mate ไอเนี่ยเอลอะไรวะมันชื่อ L E L E O L E O เนี่ย กับตัวที่ถือดาบอะที่มันติด Liberator มันคือเทคเดียวกันอันนี้มันถือว่า เรียกว่าเป็นตัวเก่าก็ได้เออไม่เป็นตัวใหม่ตัวใหม่จริงๆก็จะมีตัวนี้ครับอ่า Knight of the Spelling นะครับ Light นะครับ Perimore นะครับ Perimore ตัวเนี้ยมันก็ ใช้ไม่ได้ยากอะไรมากคือลงมา counter blast หนึ่งเปิดการ์ดสี่ใบแล้วก็ call เลยเออหลักๆก็คือถ้าไปโชคดีเจอพวกนี้ก็เอาลงมาเจอ พี จี ก็ได้ครับเจอ พี จี มาเตะก็ได้นะครับแต่วิธีการเออเราลืมพูดถึงวิธีการใช้ พี จี หนึ่งวิธีการใช้ พี จี คือถ้าสมมุติว่าสนามเราอ่ะมีอะไรที่มันไม่จำเป็นเยอะมีเกรดสามมี trigger heal ออกมาอย่างเงี้ยเอา heal วางไว้ในสนามก่อนแล้วค่อยเอาเพลิมอร์อย่างเงี้ยกระโดดออกมาแล้วถ้าเจอ พี จี เอา พี จี เตะแล้วก็เตะ heal กลับไปก็ได้นะอันนี้ก็เป็น trick นะครับมาที่เกรดสามครับก็จะหลักๆก็จะมีอ่ากุ้งกิ้งครับสี่ใบนี้ก็ standard แล้วเขา deck กุ้งกิ้งแล้วก็ฮิวสี่ครับที่เหลือจะเป็นของใหม่ก็จะมีหมาตัวโดดหมาตัวนี้ boost ได้เลยนะนะครับก็หมาตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีครับจริงๆหมาตัวนี้มัน intercept ได้เลยนะถ้ามันอยู่ไหน <laughs> แต่มันต้องอยู่แถวหน้านะครับก็ถือว่าเป็นเหมือนตัวมันกลายเป็นเกรดสองในระดับหนึ่งได้ด้วยนั่นเองแล้วก็จะมี stand ครับ stand เป็นตัวหงาย dam นะครับจริงๆ deck นี้มีตัวหงาย dam ค่อนข้างน้อยหรือว่า stand เป็นตัวหนึ่งในนั้นที่หงาย dam ได้ก็มี text gen break ครับติด unite นะครับเมื่อจบการโจมตีต่อสู้นะครับเอามันเข้า soul หงาย dam หนึ่งได้นะถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่พอจริงๆเนี่ยไปลดที่เกรดหนึ่งก็ได้ครับหาตัวหงาย dam หรือว่าลดที่เกรดสองเอาหมาไอ้ตัวนี้ออกไปก็ได้หรือว่าตัวนี้ออกไปก็ได้ถ้าใครไม่ชอบนะมันจะมีตัวไอ้ตัวธนูเก่าอ่ะที่โดดลงมาจากกอง soul charge หนึ่งหงาย dam หนึ่งอันนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ stride ครับขอเริ่มที่ตัวเก่าก่อนละกันตัวเก่าก็จะมีแคมเบลครับแคมเบลไม่ต้องพูดอะไรมากตีฮิตมันไว้ได้ได้ call อยู่แล้วแล้วก็ตัว Rising Shine Dragon ครับอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าต้องเสีย cost แต่มันได้ถึงสองตัวนะครับแล้วก็มังกรสกอตไบต์นะครับหลักๆไอเนี่ยคือจริงๆเราบอกเราเราบอกเลยว่าเราใส่ให้มันเวอร์แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ใส่ตามนี้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ หลักๆครับไอตัวเนี่ยไอตัว มังกร เขาจะเรียกกันมังกรทองมังกรทอง เออ นะครับไอตัวเนี้ยมันจะต้องหงายแล้วมันเลยใส่เป็นคู่แล้วนะครับเมื่อตีนะครับหงายตัวมันเอง counter blast หนึ่งเก็บ rear สองใบนะครับที่เป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเข้ากองอ่ะกลับเข้าใต้กองเปิดการ์ดเจ็ดใบ call ถ้า call มากกว่าสามใบนะครับว่า call call ตามจำนวน G zone ที่หงายอยู่ถ้า call มากกว่าสามใบได้หงาย dam หนึ่งนั่นเองก็แน่นอนครับมันต่อ wave อะพอมันต่อ wave ได้อะตอนช่วงสี่ซะห้า dam อะมันเก่งนะพอมันต่อ wave ได้อย่างนี้นะครับก็จริงๆใส่ไว้คู่เดียวก็ได้ไว้ปิดเกมหรือว่าถ้ามีงบจริงๆที่จะเปิดหรือว่า craft ได้สองคู่ก็ถือว่าดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกุ้งกิ้งซึ่งเอาจริงๆครับถ้ากุ้งกิ้งคืองบมันบานปลายไงเราเลยไม่อยากใส่กุ้งกิ้งกับไอ้มังกรเลยไอ้ใส่ใส่ตะกอนไปมาแทนคือถ้าไม่รู้สึกว่าถ้ารู้สึกว่ามีพอ craft ให้ใส่กุ้งกิ้งไปสองใบเลยก็ได้ครับเพราะว่ากุ้งกิ้งเองมันก็มี text บน gen break สอง unite ใช่ไหม soul blast สอง counter blast หนึ่งอ่าหงายหน้าอะไรก็ได้ใน G zone หนึ่งใบคือถ้ามันมีสองใบก็หงายตัวเองไปเลยครับมันจะบวกคีแล้วก็จะบวก ห้าพัน ตามจำนวน rear guard เราและ rear guard ทุกตัวก็จะได้ ห้าพัน อีกเหมือนกันนะครับแล้วถ้ามันมีตัวมันเองหงายหน้า G zone ครับเมื่อจบการต่อสู้นะครับอ่ามันจะเอาบอกว่าเอา rear guard ที่ติด unite เนี่ยสองใบกับเข้าใต้กองแล้วก็หงาย dam หนึ่งแล้วก็ rear guard ทั้งหมดของเราอ่ะในแถวหลังสามารถ intercept ได้ก็เหมือนว่าทุ่มทุนสร้างมหาศาลนะครับแต่ว่าต้องมีตัวมันเองอีกตัวหนึ่งใน G zone คือมันมันเป็นเงื่อนไขที่ว่าไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องเล่นกุ้งกิ้งไอ้คุณจะคุณจะต้องใช้ตัวเดียวนะถ้าคุณมีสองใบนะครับถ้าคุณมีมากกว่าหนึ่งใบอ่ะเราให้คุณเพิ่มได้นะครับให้เทคคุณเพิ่มได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงๆครับมันบอกว่าอ่า ยัว เอาไอเทคเนี้ย ไอเทคที่บอกว่าให้แถวหลัง intercept ได้เนี่ยมันถามว่ามันจะไปดีกับอะไรมันไปดีกับนารุคามิเพราะนารุคามิมันทางแถวหน้าอ่ะมันจะตัดไปเลยว่า Conquest อาจจะใช้ไม่ได้แน่ๆเพราะว่า Conquest มันต้องหงายแล้วมีต้องมีตัวให้ถูกยิงถูกป่ะหรือว่าบาง clan ที่มันทางหน้าอย่างอเบดมาร์อาจจะหลบไม่พ้นเบดมาร์เก่งเบดมาร์มันยิงแถวหลังได้ตัวที่อยู่แถวหลังอาจจะโดนเผาก็ได้แต่ถ้านารุอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอะเทคมันจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้อ่ะมันก็โอเคมันก็มันก็ได้เก็บของเข้าใต้ deck อ่ะเออมันก็ยังพอวน deck ได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็แถวหลังเราสามตัวก็อ่า ทำการ intercept ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับตัวนี้วิธีการเล่นครับก็ไหลลงมาเลยเอ้ย trigger ก่อน trigger เกรดสามทั้งหมดก็เป็น draw ครับ draw หก stand สาม heal สี่คือ เรื่อง trigger มันเป็นเรื่อง sensitive ของ deck นี้มากเลยนะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะตอนที่แอตโตเล่นการ์ดจริงอ่ะ deck deck เนี้ย deck ในยุคเนี้ยกุ้งกิ้งที่เป็นยุคของ Unite เนี่ยแอตโตจะใส่ deck อย่างนี้ซะด้วยซ้ำจะใส่ deck เป็นคิสี่ stand แปด หรือว่าเป็นคิหก stand แปดด้วยซ้ำนะครับเพราะ deck มันไปไวเลยหนึ่งแล้วก็สองเลยคือมันจะลุมได้หนักมากนะครับแต่ว่าในนี้คือมันเป็นเงื่อนไขของมันว่าใส่ได้สิบสามใบแล้วก็ ถ้าจะใส่ trigger ที่เป็นเกรดศูนย์มันก็ไปกินที่เกรดสามอีกนะครับจริงๆมันต้องใส่ระฆังผสมกันตัวเนี้ยสองตัวตอนนั้นโอ้โหบอกเลยการ์ดจริงเล่นโคตรมันนะครับตีบึ้งบั้มบึ้มบั้มแล้วก็ไอ้ stand ตัวระฆังอ่ะมันก็กลับไปได้มันก็จับ stand บวกพลัง stand บวกพลังจั่วอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้นะครับมันก็เลยแบบทำให้ deck มันค่อนข้างมันพอสมควรแต่ใน Zero มันมีข้อจำกัดนะครับก็จริงๆ deck มันก็ไม่ได้เก่งเวอร์เกินไปนะโดน nerf ลงมาซะเยอะถ้าเปรียบเทียบกับในเรียกได้ว่าใน Vanguard จริงๆนะครับโอเค วิธีการเล่นครับลงมาจริงๆจะทำอะไรกันไม่ได้จะทำได้แค่ช่วงเกรดสองเหมือนเดิมครับเอาไว้นี่แล้วก็ต่อ boost ไว้ตี hit เข้า van แล้วก็ counter blast หนึ่งเอามันเข้า soul เปิดสาม call หนึ่งเอามาตีใหม่แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย นะครับหลักๆก็คือขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปเกรดสามนะเป็นกุ้งกิ้งก่อน stride แรกนะครับ stride แรกแนะนำก็ ถ้าไม่อยากเสียคอร์สรู้สึกว่า deck เนี้ยมันกินคอร์สเยอะแล้วมีไอ้นี่เคาน์เตอร์ไอ้นี่ counter blast ไอ้นี่ counter blast ไอ้นี่ counter blast นี่ counter blast van กับ counter blast stride counter blast อย่างเงี้ยแนะนำครับ stride แรกแคมเบล ถามว่าทำไมถึง stride แรกแคมเบลเพราะแคมเบลมันตีฮิตมันไม่ต้องคว่ำไม่ต้องอะไรมันตี hit search อย่างเดียวนะครับมันก็เลยจบง่ายอ่ะปุ๊บพอ stride ลงมา stride แรกแคมเบลปุ๊บใช้ text ฐาน counter blast หนึ่ง call นะครับ call เสร็จปุ๊บได้อะไรว่าไปครับได้อะไรปุ๊บอ่าเราก็ลงไว้ในสนามก่อนถ้าได้เกรดสามมาถึงไม่มีอะไรจริงๆได้เกรดสามมาก็ได้ไปแล้วก็ใช้ตัวเริ่มครับยัดมันเข้าสู่ soul นะครับแล้วก็ถ้าสมมติเปิดได้ พี จี ก็เตะเกรดสามกลับเข้า deck ไปเลยก็ได้นะแล้วก็เราจะได้ พี จี ในสนามหนึ่งใบจบ turn นะ พี จี จะดีดกลับขึ้นมือเราเองได้ด้วยนะครับและทีนี้แถวหน้าเราจะ call จากมือหรือจะอะไรก็ว่าไปครับลงตัวนี้ call ตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป set board ให้เรียบร้อยถ้ามี stand trigger อยู่อันนี้แล้วมันติดสถาแล้วใน turn นั้นมันอยู่ในแล้วก็ลงไปใช้ให้มันหงาย dam เลยก็ได้นะไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องแบบจะไม่ได้หงาย dam นะครับลงไปใช้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ตีไปครับปกติตีฮิตอันนี้ search จบใน stride สองเนี่ย เราก็สามารถใช้มังกรทองกดไปได้เลยคือจริงๆอ่ะ ถ้าเล่นจริงๆอ่ะ stride แรกอ่ะเขาก็ไปไกลแล้วนะก็ต้องอ่า Gold Paladin บอกจะเล่นดีอีกเดี๋ยวไม่ได้ต้องบอกว่าฟลุกด้วยถ้าฟลุกจริงๆอ่ะมัน stride แรกเขาก็จะถูกดัน dam ไปในระดับหนึ่งแล้วพอดัน dam ไปในระดับหนึ่งเสร็จปุ๊บนะครับก็ stride สองสามารถเป็นมังกรเหล็กได้เลยอันเนี้ยพอ stride สองนะเขามีสี่จะห้า dam อย่างเงี้ยมันจะถือว่าเล่นง่ายแล้วนะครับก็เหมือนเดิมลงมาปุ๊บนะครับใช้ฐานเรียกปุ๊บแล้วก็ set board ได้พร้อมตีไปครับพอตีเสร็จปุ๊บมังกรในนี่เหลือ rear ทั้งสองใบไว้เก็บเก็บปุ๊บแล้วก็ call สามใบเอ้ย call สองใบสิเออมัน call ประมาณสองใบคือเอาจริงๆอ่ะ มันต้องหา stand อ่า stride หงายมาใบหนึ่งแหละนะครับจริงๆใช้มันตอน stride สองก็ได้หรือถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันยังรู้สึกว่าไม่ยังไม่คุ้มที่จะใช้มันแบบได้น้อยเกินไปอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เป็นส่วนของไอ้นี่ก็ได้ไอ้ Rising Shine ก็ได้คือจริงๆ stride อะไรไปก่อนก็ได้ครับให้มันผ่านๆไปก่อนหรือใครจะแบบอยากได้ตัวเยอะในช่วง stride สองเลยก็อาจจะใส่บิสซาร์ดมาเลยก็ได้ครับเอามาหงาย stride เล่นแม่งเลยจบๆไปนะครับแล้วก็ตีแค่นั้นเองคือขารับเราจะไม่ค่อยสนแล้วเราจะสนเป็นขารุกอย่างเดียว text text พวก text Gen Break สองกูกิ้งช่างมันครับไม่มีประโยชน์นะครับเราจะแบบสนใจเป็น text call อย่างเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คืออ่าถ้า มันเรามีเต็มสนามมีคอร์สเหลือที่เพียงพออะไรต่างๆนานา เราก็สามารถกดเป็นตัวนี้ไปก็ได้นะครับแต่กดตัวนี้ข้อเสียของมันนิดนึงนะครับก็คือมันต้องปูให้บอร์ดได้เต็มสนามแต่สำหรับโกมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะแต่เราใส่มาจริงๆอ่ะถ้าบอกตรงคือแคมเบลอ่ะมันจะเป็น stride แรกนะครับแคมเบล Rising กันเป็น stride แรก stride สองเนี่ย อาจจะเป็นกุ้งกิ้ง stride ไปเลยครับมันง่ายดีแล้ว stride สามสี่ในช่วงปลายปลายเกมหรือว่าถ้าเขาห้า dam สี่ห้า dam แล้วก็เป็นมังกรเหล็กก็ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับถ้ามีโอกาสจะมาเล่นให้ดูนะคือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีคลิปเล่นให้ดูเพราะว่ามันถ้ามันเรียกว่าเปิดของไม่ทันแล้วก็ถ่ายไม่ทันช่วงปลายปลาย patch อ่ะมันถึงจะมีของครบหน่อยเดี๋ยวเราก็คงเอามาเล่นให้ดูกันในช่วงนั้นนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ฝากแฟนเพจด้วยผม VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ